สองนายทหารผู้กล้า พลโทบุญสิน และพลตรีณัฏฐ์ แม่ทัพนักลุย ผู้ลงสนามเคียงบ่าเคียงไหล่ลูกน้อง เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นนายทหารระดับสูง ผู้มีตำแหน่งใหญ่โตระดับผู้บัญชาการ แต่กลับลงสนามไปพร้อมกับลูกน้อง ลุยเคียงบ่าเคียงไหล่ ไม่ใช่เพียงแค่สั่งจากโต๊ะบัญชาการ แต่พร้อมเผชิญหน้าทุกสถานการณ์ในพื้นที่เสี่ยง บุคลิกนิ่ง สงบ เงียบขรึม แต่แฝงไว้ด้วยความเด็ดขาดและหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินตำแหน่ง พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ผู้มีบทบาทสำคัญในการดูแลพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชา มุ่งมั่น เสียสละ และอยู่กับประชาชนในทุกช่วงเวลา ท่านไม่เพียงบริหารงานจากศูนย์บัญชาการ แต่ยังลงพื้นที่จริง ทั้งในภาคอีสาน เพื่อดูแลความมั่นคงและยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน อีกทั้งยังส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา โดยการอุทิศทุนทรัพย์ส่วนตัวเพื่อสร้างพระพุทธรูป และบูรณะวัดต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ส่วนอีกหนึ่งบุคคลสำคัญคือ พลตรีณัฏฐ์ ศรีอินทร์ รองแม่ทัพภาคที่ 2 จากพื้นเพจังหวัดสุรินทร์ ท่านมีความสามารถด้านภาษาและความเข้าใจลึกซึ้งในวัฒนธรรมท้องถิ่น จึงกลายเป็นกำลังหลักในการเจรจาคลี่คลายสถานการณ์ตึงเครียดตามแนวชายแดน ท่ามกลางเสียงปืน ท่านเลือกใช้เสียงพูดแทนกระสุน สร้างความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างฝ่ายไทยและกัมพูชาอย่างน่าชื่นชม ทั้งสองท่านได้รับการยอมรับในหมู่ทหารและประชาชนว่า ผู้นำที่ลูกน้องอยากตาม และแม่ทัพที่ไม่เคยทอดทิ้งพื้นที่จริง ชื่อของพลโทบุญสินและพลตรีณัฏฐ์จึงไม่ใช่เพียงยศหรือตำแหน่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ของหัวใจทหารที่แท้จริง ที่พร้อมลุย พร้อมฟัง และพร้อมปกป้องทุกชีวิตใต้ธงไตรรงค์